สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับช่วงสายๆนะครับอัปเดตสินค้าแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สองศูนย์ศูนย์สอง เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ถอดเอาฝาสูบนะครับรถที่สวยแบบนี้นะครับเราก็ ล้มเลยนะครับล้มเป็นอะไหล่เลย เพิ่มตังอีกหน่อยหนึ่งครับได้ของดีแน่นอนครับถ้าเปรียบเทียบกับเก่าบ้านเนี่ย เก่าบ้านราคาถูกกว่าแต่คุณภาพจะไม่ได้เหมือนเก่าญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าเก่าบ้านบางคันก็สวยนะครับก็คือแต่ก็ราคาต่ำลงไปนะครับอันนี้ของผมเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็แยกครับ ฝาสูบหัวฉีดได้หมดแต่นี้ลูกค้าต้องการฝาสูบอย่างเดียวนะครับ เราก็จัดให้นะครับ ยังมีทั้งหมดอีกหกคันนะครับ กระปุกพวงมาลัยก็มีนะครับฝาไฮดรอลิกเราก็มีนะครับเกียร์ท้ายคันหน้ากระทะล้อหน้า ก็เพียงแต่ลูกค้าติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn TikTok แล้วก็เลียวฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับของผมนะครับ ถอดทุกชิ้นที่คุณลูกค้าต้องการนะครับมีทั้งรถเกี่ยว แล้วก็อิสกิ แล้วก็คูโบต้า เก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราและนากาโน่ยันมาครับมีครับ ถอดได้ทุกชิ้นนะครับน็อตตัวสองตัวผมก็ถอดขายนะครับ นี่ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของ สองศูนย์ศูนย์สองเลยครับดู เลี่ยมเลยครับ สมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังครับซื้ออะไรกับผมนะครับรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับอะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกนะครับ